สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาเลยจ้า สวัสดีนะคะสำหรับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาน้อยกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้เจอได้เจอลูกจักเทื่อเออนำมาเพิ่นเหลียวเห็นว่าลูกกำลังสิขึ้นรถเพิ่นก็เลยว่ามาส่งลูกก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า พ่อก็มาจมให้ลูกเด้ว่าน้อยอกน้อยใจว่าลูกนี่บ่สนใจพ่อเลยสิกลับก็กลับเลยบ่ได้ถามหาพ่อเลยแต่เก่านี่ถามหาแต่เก่านี่เอาอันนั่นอันนี่มาให้พ่อกินไปหันไปนี่ก็ส่วนพ่อเพิ่นว่าเนาะพ่อมาจมก่อนลูกก็จมกลับคืนบัดนี้พี่น้องเป็นเรื่องเล่าวของความน้อยใจของลูกคือกันบ่เอาเลยพ่อประมาณนั้นนะคะพ่อเองก็คือกันล่ะไปไซน่ะไปกินไอติมก็เบิ้ลลาเอาอีกแล้วนะคะถือว่าเป็นการงอนกันพ่อกับลูกนะคะ ให้บอกว่าบ่ได้ใส่ใจกันโดนเพิ่นเหลียวเห็นพ่อเพิ่นก็ยกมือไหว้จ้อกอเพิ่นว่าพ่อน่ะหุ่น เริ่มสิได้ต้องไปลดหุ่นแล้วเด้พ่อว่าซั่นพากันนั่งนบจ้อกอแม่นหยังพี่น้องจะเป็นพากันเฮ็ดเป็นแต่อยากหัวหลาย ว่าพ่อท้องสวดว่าซั่นเบิ่งบ่โจแล้วสิไปเฮ็ดซิกแพคมาให้เฮาเบิ่งบาดนี้นะ คำว่าสวดบานว่าพระสวดไปได้เดี๋ยวนี้นั่งนั่งนบว่าท้องกำลังสวดอยู่ก็ต้องนั่งพนมมือตัวพนะเพิ่นหยอกพ่อพี่น้องนะคะจริงๆแล้วว่าโจหุ่นก็กำลังพอดีล่ะเนาะพี่น้องเนาะหุ่นอาเซีย <laughs> ก็ถือว่าตาฮักตาแพงเนาะบอโจเองก็ประมาณนี้แต่ก็บ่แน่ถ้าลูกสาวท่วงแล้วอาจจะมีการได้ไปพัฒนาในส่วนของหุ่นหับมาอีกก็บ่สร้างเนาะพี่น้องเนาะบอโจเราเป็นคนที่แบบนี้ล่ะจักหน่อยว่างนั้นลูกท่วงหางตาเราก็ไปจัดสรรมาเรียบร้อยนะคะเอาบ่ว่ากันเนาะเรื่องเล่าของอายุอานามคอยจัดสรรไปนะคะบัดนี้เพิ่นมาเว้าเรื่องเล่าของว่า ในมื้องานบัดนี้เพิ่นว่า ย่างไปแสดงอยู่ไสข่อยไปย่างไปไสก็ไปพ้อแต่ยายหน่อยว่าซั่นยายหน่อยก็บอกว่าแม่เห็นเด้เวลาแม่ไปนี่พ่อโจนี่บ่เลาะไปหยังดอกเลาะไปหาแต่สาวๆว่าซั่นลูกแม่หน่อยเพิ่นบอกให้ลูกสาวฟัง บาดนี้ผู้พ่อก็ว่าจักมันหยังดอกข่อยไปไสก็ก็พ้อแต่ยายหน่อยเจ้าเป็นสายให้อุ๋งอิงดอกตีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ลูกสาวเพิ่นก็ ตัดพ้อพ่อเพิ่นนี่เด้ว่าอย่าบอกอุ๋งอิงเด้ออย่าบอกอุ๋งอิงเด้อเพิ่นไปเบิ่งคลิปน่ะนะความหมายนะคะผู้พ่อก็ไปเลาะหาคอนเทนต์นั่นล่ะบ่แม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีหาเทื่อเพิ่นได้เฮ็ดคอนเทนต์เนาะผู้บริหารสมองเพชรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเห็นเนี่ยคิดขึ้นปั๊บเลยเด้พ่อโจคิดไว้ไว้เด้พี่น้องเนาะ แอดเพนเห็นแล้วว่าคิดไวอีหลี เพราะว่าพ่อแอดเพนไปหาปุ๊บบอสโจพาแอดเพนเฮ็ดคลิปหน่อยๆเลย ก็คือถ่ายคลิปนั่นล่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะพี่น้องเด้อแอดเพนเองก็ตัดบางส่วนมาก็คือบอสโจฝากคลิปให้กับแอดเพนฝากช่องให้กับแอดเพนนั่นล่ะนะคะจะค่อยเบิ่งถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อนี่คือสมองบอกเลยว่าเป็นคนที่คิดไว บอสโจนี่บอกเลยว่าคิดไวอันแล้วเลาะๆไปนั่นก็บ่เป็นหยังดอกแล้วไปเลาะๆหาผู้แสผู้สาวสวยๆงามๆนั่นก็มันก็เป็นเรื่องเล่าของความเพลิดเพลินของเราไปซื่อๆนี่ล่ะนะคะแต่บอกเลยว่าคอนเทนต์สิเกิดขึ้นปั๊บโลด เราสิเห็นป๊อดปั๊บเดียวแล้วสิคิดออกว่าได้บอสโจนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องเล่าที่หลายคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นคือเว้ากันเรื่องนี้บอสโจเองเพิ่นก็ย่างเลาะเบิ่งนั่นล่ะนะคะเบิ่งไปเพิ่นก็เบิ่งอยู่ซุมื้อซุเว็นนั่นล่ะแต่ว่าหาเทื่อเนาะหาเทื่ออาจสิมี อาจจะได้เฮ็ดคอนเทนต์ประมาณนั้นแต่บอกว่ามื้อนั้นน่ะลูกสาวก็เที่ยวใส่ใหญ่อยู่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะว่าพอบ่ชวนไปกินไอติมว่าซั่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์สาวขายข้าวจี้เพิ่นค้นหาเนาะพี่น้องเนาะย้อนเบิ่งกันได้เด้อแอดเพนก็ลงมาให้อยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าอยากเบิ่งคลิปเต็มก็ไปเบิ่งอ่าช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องหลักกันแล้วกันนะคะ บัดนี้เพิ่นก็เว้าไปถึงมื้องานบาดนี้เพิ่นว่าถ้าลูกสาวเพิ่นเว้าว่าลูกสาวนั่นเว้าว่าจะเอามาไล่ให้พ่อเมื่อมื้อนั้นเพิ่นไปเซอร์ไพรส์คุณย่าเนาะเพิ่นบอกว่าพ่อน่ะถ้าเอาวันที่สิบสองนะคะแม่หน่อยว่าเพิ่นฝากมาบอกไว้ว่าถ้าเป็นเงินลูกเพิ่นบ่เอาเด้อพ่อหาเงินได้อยู่พ่อบ่ทันได้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าเป็นเงินลูกบ่เอาดอกให้ลูกได้มีทุนมีฮ้อนประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเฒ่าแล้วเพิ่นจะค่อยเอามาให้พ่อพ่อหาบ่ได้จะค่อยให้พ่อเพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นหาได้อยู่เพิ่นย้านลูกเอาเงินส่วนตัวมาให้เพิ่นนะคะส่วนแม่หน่อยก็เลยบอกว่ามันเป็นเงินมาลัยต่างหากบ่แม่นของแม่หน่อยดอกบ่แม่นของลูกเออถ้าว่าจังซั่นนั่นคืออยู่แต่ถ้าเป็นของลูกนี่พอลงเวทีมานี่พ่อสิเอาคืนให้ทันทีเพิ่นว่านะคะให้พ่อปุ๊บนี่พ่อสิให้คืนเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่เนาะความหมายนะคะพี่น้องพอลูกหยอกกันเป็นตาฮักตาแพงเนาะเพิ่นก็ว่าลูกสาวเดี๋ยวจะไปหามาไล่ไม่พ่อก่อนเพิ่นก็ย่านลูกเอาเงินมาให้ตั้งมาที่แท้เพิ่นเอามาไล่ดอกดาวเรื่องมาให้พ่อพี่น้องเป็นตาฮักตาแพงแต่สิ่งที่หลาน้อยขอพ่อพี่น้องฟังให้ดีเด้อพี่น้องเพิ่นขอว่าให้พ่อน่ะไปเป็นหมอแคนให้แน่ว่าซั่นว่า พ่อโจพร้อมพ่อนนท์ก็สิตามไปคือกันถ้าบอกว่าไปเป็นหมอแคน แอล ดีว่าซั่นแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าต้องรอเบิ่งพี่น้อง ว่ามื้อในงาน ครบรอบหนึ่งปีของอีหลาน้อยพ่อโจสิไปเป็นหมอแคนให้อีหลาน้อยบ่เนาะพี่น้องเนาะค่อยติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดมินสินำมาเสนอให้ฟังว่าอีหลาน้อย สิได้พ่อไปเป็นหมอแคนบ่นะคะตรงนี้เพิ่นมาขอพ่อไว้แล้วเบิ่งว่าพ่อสิไปเป็นหมอแคนบ่หมอแคน แอล ดี เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเพนกับมีมาตอนมาฝากประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามานะคะ ช่วยกรุณากดติดตามกดไลค์กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อถ้ากดไลค์แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ กดไลค์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของแอดเพนพร้อมเด้อเพื่อเป็นการนำส่งของ เอ ไอ เนาะสนับสนุนแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะจังไดเสียพอคอมเมนต์เข้ามาแอดเพนจะไปตอบให้ทุกคำถามทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะจังไดเสียก็ฝากแชร์ผมเด้อพี่น้องเด้อกำลังลุ้นหมื่น subscribe อยู่ตอนนี้นะคะ พิมพ์เข้าว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ เอ บี เจ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ กดออกปั๊บโหลดว่าแต่เด้งขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพ่นขึ้นให้เบื้องน้ำนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะก็ยังที่เว้าถึงบอสโจนะคะ เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอบบุญขอบคุณบอสโจหลายๆเด้อที่มีความกรุณากับช่องน้อยๆของแอดเพนนะคะ ฝากเบิ่งคลิปท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบอสโจฝากช่องให้กับแอดเพนขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับปลูกทุกคนที่เขามารับชมขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้เราอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ